เช้าวันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะเช้าวันนี้เจ้าบ้านจะต้องเฮ็ดหยังฮู้บ่ค่ะเอาเบิ่งเอาพี่น้องค่ะเช้ามื้อนี้เจ้าบ้านจะต้องตัดหญ้าเพราะว่าเรามาถึงประเทศเยอรมันมันเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วอีกอย่างหนึ่งวันจันทร์มันก็เป็นวันหยุดของเขาอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังกันบ่ได้เนาะมื้อวานพากันเมี้ยนของเมี้ยนหยังกะถูพื้นได้อย่างเดียวค่ะแล้วก็ใส่เครื่องดูดฝุ่นบ่ได้พ่อใหญ่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้พ่อใหญ่ก็เอาเฮาเก็บเฮาเมี้ยนเฮียนธรรมดาแล้วแล้วพี่น้องคะเราทำเสียงดังไม่ได้เนาะมื้อนี้พ่อใหญ่สิตัดหญ้าตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วเราก็จะขนของขึ้นรถเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วพ่อใหญ่ก็จะไปเปลี่ยนล้อรถเนาะค่ะเนาะตามแบบว่าอีหยังค่ะที่เขาบอกว่า เขาเปลี่ยนอันเมืองนอกเขาสิเปลี่ยนตามสภาพอากาศเนาะพี่น้องค่ะเอานั่นน่ะค่ะเจ้าบ้านเจ้าบ้านเจ้าบ้านชาวบ้านเจ้าเรือน <laughs> พ่อใหญ่กำลังอันตัดหญ้านะคะเราตัดหญ้าทิ้งเอาไว้แล้วเราก็จะไปตะลอนปะทอนแล้วเราตัดหญ้าทิ้งเอาไว้เนาะค่ะแล้วเราจะไปตะลอนตะลอนที่ ออกตะลอนอีกประมาณ4อาทิตย์เราถึงจะกลับเข้าบ้านอีกรอบเนาะค่ะ
นั่นล่ะค่ะด้วยเหตุที่ว่าประเทศเยอรมันเนาะค่ะพี่น้องถ้าเป็นวันหยุดนี่เฮาสิเฮ็ดอีหยังบ่ได้แบบว่าเสียงดงเสียงดังเนาะค่ะตัดหญ้าก็ตัดบ่ได้อันดูดฝุ่นก็ดูดบ่ได้ได้เอาไม้กวาดแบบฝรั่งล่ะค่ะกวาดกวาดกวาดขี้ฝุ่นเอามื้อนี้ก็เป็นวันที่ว่าอันซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่นเปิดขายของได้เนาะค่ะก่อนสิไปซื้อของก็มาเบิ่งพี่น้องค่ะต้นสตรอเบอรี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่วิไลเพาะเม็ดเอาไว้แล้วมันเกิดเนาะพ่อใหญ่ก็เอามาลงไว้แล้วบัดนี้มันก็เกิดอีกเนาะค่ะมันก็เกิดอีกมันก็เป็นอีกบาดนี้ซื้อสิบ่ได้กินดอกค่ะพี่น้องค่ะถ้ากินหมดก่อนเนาะค่ะก่อนจะไปซื้อของเนาะค่ะแล้วหลังจากนั้นพ่อใหญ่ก็สิเอารถไปเปลี่ยนยางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนที่จะไปซื้อของเราก็ตัดหญ้าเรียบร้อยเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะบาดนี้ก็สิพากันไปซื้อของเตรียมของแล้วค่ะเตรียมรถเตรียมหยังเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะออกเดินทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
อุ้ย มื้อเช้านี้เนาะค่ะมื้อเช้านี้ก็ให้พ่อใหญ่ตัดหญ้าตัดหยังแล้ว บัดนี้ที่จริงสิพากันเดินทางมื้อนี้เนาะค่ะวิไลกับพ่อใหญ่มาถึงเยอรมันมันก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันจันทร์มันก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งของประเทศเยอรมันเนาะมันก็ Feiertag คือกันบัดนี้ก็บ่สามารถสิเฮ็ดเสียงดังในเรือนได้บ่สามารถสิเฮ็ด ตัดหญ้าได้บ่สามารถสิดูดฝุ่นได้วิไลทำความสะอาดเรือนเนาะค่ะวิไลทำความสะอาดเรือนวิไลก็เอาอันไม้กวาดค่อยๆกวาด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 เอาค่ะพี่น้องคะ มันฝนจะตก มาที่นี่ ว่าจะเดินทางกันวันนี้นะคะแต่ว่า พ่อใหญ่เราไปเปลี่ยนล้อเนาะพ่อใหญ่เราไปเปลี่ยนล้อเนาะเพราะว่า อันเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ต้องเปลี่ยน อันล้อตามมันเขาเอิ้นอิหยังอะ ตามฤดูกาลตามสภาพอากาศเนาะ นาตามนานั่นนานี่นาฮ้อนนา ฮ้อนนาฝนจั่งซี้นาฮ้อนนาฝนนาหนาวไปซี้นะคะเพิ่นก็เปลี่ยนล้อรถ วิไลกำลังสิเคลียร์ของเข้าทางใน กำลังจะเคลียร์ของ จัดของเอาไว้ แล้วก็เช้าเราก็ เดินทางเลยค่ะตื่นขึ้นมากินข้าวเราก็เดินทางเลย ไปซื้อของมา พ่อใหญ่เปิดตู้เย็นไว้แล้วก็ เอ้าพ่อใหญ่บ่ได้เอาลังเบียร์ใส่
สตรอเบอรี่จ๋าเดี๋ยวอีก3 อาทิตย์กว่าๆจะกลับมากินโอ้ยพี่น้องคะแล้วเบิ่งนี่ถ้ากินหมดก่อนเหรอนี่ ลูกโตลูกใหญ่ด้วยพี่น้องแล้วเบิ่งแน่ เฮ้ยพุ่นน่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆมีแต่หน่วยเอ็งเป้งเอ็งเป้งเลยเนาะ <laughs> อย่างน้อยเราก็มีฝีมือเนาะปลูกถิ่มเอาไว้พี่น้องอันนี้วิไลหว่านผักซี่ไว้ วิไลบ่หว่านหรอกค่ะวิไลหยอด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 ลงลึกอยู่ กะว่าถ้าฝนตกไงมันแตก นี่ค่ะ ตึกแต่มันมีตัวอ้นตัวอ้นตัวอ้นนี่นะมันแรงมันวิ่งอยู่เนี่ย ค่ะนี่ วิไลก็หยอดไว้หัดเชื่อว่ามันยั่งเนาะเพราะว่า ถ้าเสียกลับมามันขึ้นมันยั่งพอได้ใส่เนื้ออยู่เนื้อกินใครก็ปล่อยมันวางไว้วิไลก็เลยเอาอัน ผักชีมาปลูกไว้นี่อันนี้ ชนิดเหล่าจิ อันต้นหอมฝรั่งเพิ่นล่ะ ผักสะระแหน่วิไลตายบ่ตายดอกมันแห้งบ่มีคนหดน้ำพยาบาลบ่ตายเดี๋ยวมันก็ขึ้นว่าซั่นแต่ว่าวิไลวางนี่เลยค่ะ เอาละค่ะนี่มันมาขุดหู อ้นแล้วก็เอิ้นอ้นนะเนาะพี่น้องค่ะนี่มันมาขุดหูขุดหู พุ่นก็แมน พุ่นก็แมนพุ่นก็แมนพุ่นก็แมน ขุดขุดขุดขึ้นไป เอาละค่ะเราจะเดินทางแล้วรถพร้อมแต่คนไปไหนล่ะบัดนี้รถพร้อมคนไปไหน พี่น้องค่ะถามว่ารถพร้อมถามว่ารถพร้อม คนไปใส่บัดคนก็มัวแต่ยืนคุยบอกอย่างที่เอาไปพี่น้องค่ะเดี๋ยววิไรจะพาไปตะลอนตะลอนฝรั่งเศสเด้อค่ะ Let's go
ไปพี่น้องคะน้องไปกินขนมปังเดินทาง <laughs> แม่อยู่เมืองฝรั่งก็ต้องกินขนมปังเด้อจ้า
สวัสดีครับ
คืออาหารเช้าเนาะค่ะตอนนี้ก็9โมง53นาทีพี่น้องค่ะออกจากบ้านมาประมาณ9โมงกว่าๆล่ะได้มาแวะซื้อกระจอกกระแจกซื้อน้ำซื้อน้ำส้มเนาะ ซื้อขนมปัง เพราะว่าเตรียมของหมู่บ้านนี่พี่น้องค่ะเตรียมของหมู่บ้านนี่จะว่าพ่อใหญ่แล้วว่า4 โมงพ่อใหญ่แล้วไปเปลี่ยนล้อเนาะ พ่อใหญ่แล้วไปเปลี่ยนล้อไปหยังล้อแล้วบัดนี้ มันก็ว่า มันเวลามันกันบ่โอเคเนาะก็เลยพากันว่าเออมื้อนี้เฮาออกแต่เช้าว่าซั่นว่าเช้านี่ก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะเก็บของเก็บหยังเตรียมเตรียนเตรียมนั่นเรียบร้อยพากันเดินออกเดินทาง9 โมงเกือบจะ10 โมงแล้ววะก็บ่เช้าดอกพี่น้องค่ะ มาเมืองขนมปังต้องกินขนมปังเลยจ้า ไปเถาไปครับไป สิฟ้าฝรั่งไปเมืองฝรั่ง <laughs> อากาศเป็นคือฝนสิตกที่หลายเยอรมันเมื่อวานก็ตกเมิดมือตกลิ้นปล่อยๆเมิดมือพี่น้องค่ะ ไปพาฝรั่งไปเมืองฝรั่งเศส <laughs> พี่น้องข่อยมีเรื่องสิเว้าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งเนาะค่ะ อัน <laughs> คือว่าพ่อใหญ่เรา3 เดือนเราขับรถอยู่เมืองไทย3 เดือนพี่น้องคะแกขับรถที่ประเทศไทยอยู่3 เดือน บาดนี้ <laughs> อันเดี๋ยวนี้เราก็เลยชินเนาะค่ะเลยชินการที่ไฟซ้ายไฟ เปิดไฟซ้ายไฟขวาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเปิดอิหยังปัดน้ำฝนสลับกันมาแล้วเริ่มจะงงๆนะคะตอนนี้ก็โอเคแล้วคือว่าพอเราก็ว่ามันก็เริ่มงงๆคือกันว่าซั่นว่า <laughs> I bisschen problem นะ links Seite und rechts Seite ติ้งตังติ้งตัง
Linke, linke.
ยามมันยามสิเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตอนนี้ก็มาเปิดเนี่ยปัดน้ำฝนแทนเนี่ยเนาะพี่น้องค่ะเราก็มาจับทางผิด <laughs> เรางงนะ